สวัสดีนะเพื่อนๆวันนี้ อยู่กับ GB Survival วันนี้เราจะมา พาเพื่อนๆมายิงไก่กันนะครับ ในเกมContract War นั่นเอง ตอนนี้ผมก็เวล 10 แล้วนะครับ <laughs> กากาก มาแล้วนะครับ โอ้นี่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เราจะอยู่ฝั่งไหนดีครับ รู้สึกว่า โอ้ เนี่ยสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเสียเปรียบสัสๆเลยนะครับ ฆ่าไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราต้องอยู่ฝั่ง โอ้ ให้เลือกฝั่งน้ำเงินนะครับ เอาฝั่งน้ำเงินไปแล้วนะครับ เราต้องมีครับความยุติธรรมครับ โอ้นะครับ กระตุกนิดๆนะครับ เพราะว่า อัดวิดีโอไว้นะครับ นั่นไงนั่นไง เฮ้ย ยิง ลืมบอกไปนะครับ เกมนี้ยิงทะลุไม้ได้นะครับ โอ้ นี่มันคนหรือขี้วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โห เป็นดง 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 เป็นดงนะครับ 3-4 ตัวเลยนะครับ ปืนมันแรงมากนะครับ รู้สึกว่าปืนพี่สีแดงนี่ ปืนพี่สีน้ำเงินนี่มีแต่แรงๆนะครับ แต่คนใช้ยิงไม่เป็นนะครับ เฮ้ย นั่นใคร ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ แน่ แต่เนี่ยใช่ เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห โหมดนี้เป็นโหมดที่เอาไว้ฆ่า VIP นะครับ ก็คือว่าใครฆ่า VIP แล้วจะได้แต้มเยอะนั่นเอง นะครับ ตัวนี้ ลืมไปมีระเบิดนะครับ กดตัว G ปาระเบิดนะ ไม่มีหน่วงเวลานะครับ ไม่มีหน่วงเวลานะครับ ปืนนี้ดีมากครับ โอ้ กด V จะเป็นการเฉือนนะครับ เฉือนทีเดียวครับ ไม่ต้องรีรอครับ เหมือน Battlefield เลยนะครับ ตายครับ ตายลูกเดียวครับ อยู่ไหนเอ่ย เกมนี้มันมืดๆสักนิดนึงนะครับผมเพิ่มแสงสักแป๊บนึง โอเคได้ข่าวว่าอยู่แถวนี้นะครับดูจากไดนามิกลูกนะครับ โอ้โหนะครับ แรงมากนะครับปืนนี้นะครับได้ข่าวว่า damage 170เลยนะครับ เป็นปืน sniper ชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอามาติด EOD ครับเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ EOTech นะ เฮ้ยใคร ตาดีได้เปรียบนะครับ สัมผัสเว็บแรกเลยคืออะไร นั่นคือเกมนี้มันยิงตายง่ายมากนะครับ อ๋อลืมบอกนะครับฆ่าได้4ตัวนะครับจะมี ระบบสแกนนะครับ ครับ เรานั่งดูนะครับมีสังกอบสีแดงๆนะครับ แดงๆนี่คือศัตรูนั่นเอง เราจะไปเฉือนพี่เขากันนะครับ คงเฉือนไม่ได้นะครับ มาต่อกันดีกว่านะครับ อยู่ไหนหมดเนี่ย อ๋อลืมบอกนะครับรถคันนี้ขับไม่ได้นะครับ ขึ้นได้อย่างเดียวนะครับไอ้ยืมปืนกลหน่อยดิ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ปืนกลจากรถคันนี้ไม่ได้นะครับ เสียงมาจากในบ้านนะครับ ปาลงไปดู นี่ไง นะครับ นะครับ นี่ครับฆ่าได้4ตัวดูด้านซ้ายนะครับจะเป็น Q Style นะครับ เอาไปนะครับ มีหรือเปล่ามีนะครับมีนะครับ แรงคิวนี่คือ5นะครับโอ้ อีกแล้วครับ คนเดิมครับ นี่พวกชอบสกัดดาวรุ่งนะครับ เกมนี้บอกว่าเดินช้ามากนะครับจะ ขัดหูขัดตาเล็กน้อยนะครับมันวิ่ง speed เหมือน Battlefield ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนกันนะครับแต่รู้สึกว่าจะอยู่ข้างบน ฝั่งนี้ ไปดูนะครับไปดูนะครับ นั่นไงครับนั่นไงครับ นั่นไงครับ เอาหายไปไหนวะ ต้องอยู่หลังหิน มันต้องอยู่หลังหินแน่ๆนะไงครับโอ้โหโอ้โห โอ้ยิงจากไหนครับยิงจากไหนครับอ๋อนั่นไง โอ้แม็กหมดแม็กหมดหมดนะเอ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โหครับ <laughs> ให้ตายสิฟ้าผ่านะครับ เดี๋ยวทำการสายซุ่มนะครับสายซุ่ม นั่นไงนั่นไง ซุ่มแข่งกับผมเหรอผมปืนดีกว่าคุณนะ ฮ่าฮ่า ไม่รอดนะครับ สังเกตว่านั่งยิงจะแม่นกว่านะครับ โอ้ double kill ครับ double kill ครับ พยายามยิงที่หัวนะครับเกมนี้ครับ แต่มันไม่ตายครับ จะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับหนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ อ้าวตายครับ เราจะไปนะครับเมื่อฆ่าได้6ตัวนะครับจะมีการ เรียกทิ้งระเบิดมานะครับ ยิงกดครับยิงกดยิงกดแล้วกดระเบิดไปด้วยครับ นั่นเองนะครับโอ้ลูกหมดครับหมดครับใช้ปืนสั้นนะครับ โอ้นะครับ ไม่ตายสักคนเลยนะครับ นี่ไงครับนี่ครับ บอกว่าปืนสั้นชนิดนี้นะครับเปลี่ยนลูกช้ามากนะครับเฮ้ยมันเกิดตรงนั้นนี่หว่า โอ้นะครับคนเดิมครับอีกแล้วนะครับ506นะครับ ปืนมันดีจริงๆนะครับ ตังเติมไปปืนทูนะครับไม่เติมไม่มีสิทธิ์เล่นนะครับ เฮ้ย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  ตุ้มสักศพแล้วได้นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เยี่ยมครับเยี่ยม เป็นการหลอยที่ ประสบความสำเร็จสูงเลยนะครับโอ้ triple kill ครับ ไหนครับไหนครับ Not problem นะครับไม่มีปัญหา ก็จะย้ายจุดเกิดไปเรื่อยนั่นไงครับ เฮ้ยทำไมมันเอ้าอีกแล้วครับ506ครับ โอ้โหครับ เป็นอะไรที่ นะครับ โหดร้ายมากเลยนะครับ นะครับ ออกไปเลยนะครับ แถมให้ครับ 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 นะครับ แถมให้ แถมให้อีกครับ แถมให้อีกครับ หมดแล้วครับ หมดมุกครับ หมดมุก โอ้ ตายหนึ่งครับ ตายสองครับ คุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ครับ มันจะไปเกิดที่ไหนนะครับ ประเด็นนะครับ ประเด็น เสียงปืนด้านขวานะครับ ไม่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ยิงจากไหนวะ โอ้โห 29 ครับ โห สูงสุดแล้วครับ แต่แต้มแพ้เขานะครับ ตรงไหนวะ มาใหม่ดิ มาใหม่ดิ นั่นไง โถนะครับ โถนะครับ อย่ามาแหย่มกับ GB นะครับ โอ้โห double kill ครับ เน้นเน้นเนียนเนียนครับ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ก้อนหินนะครับ นึกว่าคนนะครับ เราจะย่องเข้าไปนะครับ ย่องเข้าไปเฉือนครับ <laughs> โคตรฮาครับ ไหนวะ ไหนวะ นี่อีกหนึ่งศพครับ ดูดิ เฉือนครับ ไปแล้วอีกหนึ่งศพครับ เอ้ย เอ้ย ข้างหลัง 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 ไม่ทันครับ แม่ จะเกียนต่อแล้วหน่อยนะครับ โอ้ เป็นที่หนึ่งแล้ว เป็นที่หนึ่งแล้ว ดังนั้นเราต้องครับ ค้นหาก่อน อยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ อยู่ตรงไหนวะ ตรงไปในบ้านนะครับ น่าจะอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เอา เฉือนครับ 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 ผมจะไปเฉือนมันครับ เฉือนครับ ตายครับ ไม่รอดนะครับ เกมนี้จะมองยากนิดนึงนะ มันสมจริงมาก Texture นี่ เป็นเกมที่ ใช้โปรแกรมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย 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 ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เอา ไอ้นี่ครับ ไอ้นี่ครับ ครับ ไม่ทันนะครับ 506 นะครับ อีกแล้วนะครับ ยิงกูไปกี่ตัวแล้วเนี่ย แหม เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ แต่ยิงไม่ทันนะ ยิงตัวข้างหน้ามันก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะครับ มีเวลาแก้แค้นอยู่อีก อยู่ไหน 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 ปั๊บ ตายนะครับ Headshot มีระบบภารกิจด้วยนะครับ ด้านขวานะครับ ตายยากตายเย็นครับ อย่ายิงฉัน เอ้ย ไม่ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจนะ พี่เดินผ่านหน้าปืนผมเองครับ ก็ค่อยๆยิงก็ได้นะครับ โอ้โห 506 อีกแล้วนะครับ 506 ไม่จบจริงๆนะครับคนนี้ ไม่ทราบว่าเราทำกรรมอะไรกับเขามาหรือเปล่านะครับ โอ้โหนะครับ 41 ตาย 10 นะครับ ปิง 52 ถือว่าก็ยังกระตุกอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปืนมันส่องได้ไกลกว่าเรานะครับ แต่เรายิงได้รัวมากเร็วกว่ามันนะครับ นะครับ 506 อีกแล้วนะครับ แม่นะครับ คนเดียวเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน <laughs> ว่าแค้นอะไรกันมานะครับ โอ้ มีอากาศเนี่ยนะครับ เราหมอบไปดีกว่านะครับ เป็นการลดเป้าสายตานะครับ ผมว่ามันคงจะอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวเช็ค เช็ค เช็ค one two ไม่มีนะครับ โอ้ อยู่นู่นครับ อยู่นู่นครับ อยู่ปราสาทนะครับ ใช้แทนคำว่าปราสาทแล้วกันนะ คงจะ ไม่เห็นเราหรอกมั้ง แต่ผมได้ยินเสียงฝีเท้านะครับ โอ้ นั่นเองนะครับ <laughs> โอ้ย ตลกนะ สนุกนะครับ ไม่ยิงดีกว่า ไม่เปิดเผยที่กำบังนะครับ ภารกิจคือล่านะครับ ล่าแบบเกรียนๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ คงไปหมดแล้วนะ ไปบวกกันอยู่นู่นหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ มันไปยิงVIP นะครับ VIP ทีมของเรานะครับ เราจะไปกอบกู้สถานการณ์คืนมานะครับ นี่ไง นี่ไง อ้าว นะครับ นะ ไหนครับ ดูครับ GB Survival อยู่ไหนครับ โอ้ อันดับ2นะครับ ฆ่าได้5ครั้ง ฆ่าได้5ตัว 4ครั้งติดต่อกันนะครับ โอ้ ดูที่1นะครับ <laughs> ฆ่าได้16ตัวเองนะครับ 16 ตาย7นะครับ คิวเดทอยู่ที่ 2.29 นะครับ ดูของผมดีกว่าครับ 43 11 นะครับ จบครับ จบ